สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ อาจารย์ทวีพรค่ะ อาจารย์ทวีพรรอดคำแหงค่ะ อาจารย์ประจำแผนกช่าง Electronic และ Mechatronic ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโมดูลของนักศึกษาแผนกช่าง Electronic นะคะ ระดับชั้น ปวช 3 ให้ท่านผู้ปกครองได้ฟังว่าในระดับ ปวช 3 นักศึกษาของเรานะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ โดยโมดูลที่จะเรียนหรือสมรรถนะที่จะเรียนในส่วนของ ปวช 3 นะคะ ของช่าง Electronic จะเป็นในส่วนของ PLC ค่ะ และก็ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ในส่วนของ PLC ค่ะ PLC หรือ Programmable Logic Control นะคะ นักศึกษาจะได้เรียนตั้งแต่การ wiring โปรแกรมขั้นพื้นฐาน รวมไปถึงการใช้คำสั่งนะคะ ทดลองใช้คำสั่งขั้นพื้นฐานด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ จะเป็นในส่วนของระบบ IoT แบบย่อค่ะ เป็นการเรียนรู้การใช้งานระบบ IoT เป็นการ control อุปกรณ์ภายนอกให้ทำงานได้จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในคลิปนะคะ ว่านักเรียนนักศึกษาได้เรียนอะไรไปบ้างค่ะ ค่ะ แล้วจากคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ปกครองได้ชมไปนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะได้ทราบแล้วว่าในสมรรถนะของระดับปวช 3 นักศึกษาได้เรียนอะไรไปบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ